สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนนะครับ ช่วงนี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยและก็ทะเลจีนใต้มีกำลังอ่อนลงนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ ผมก็เฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มีอุณหภูมิที่สูงขึ้นนะครับ แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นโดยทั่วไปนะครับ กับมีหมอกบางในตอนเช้านะครับ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้นำนะครับ สำหรับฝุ่นละอองในระยะนี้นะครับ ผมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มีการสะสมของฝุ่นละอองมากขึ้นนะครับ เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมนี้มีกำลังอ่อนลงนะครับ แล้วก็มีการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ระดับปานกลางนะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับ มื้อนี้บ่ค่อยมีเมฆปานใดนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศ เอ่อ ของขอนแก่นนะครับ รวมถึงของสกลนครนะครับ ช่วงนี้ก็บ่มีเมฆฝนหรือก็บ่มีกลุ่มฝนนะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็มีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ มีหมอกบางในตอนเช้านะครับ อุณหภูมินะครับจะสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดในเวลากลางวันนะครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในเวลากลางคืนนะครับ ก็สิอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ยอดภูนะครับผมอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสาม องศาเซลเซียสนะครับผม ครับ สำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน